นี่นะฮะกัปตันแจ็คนะครับผมเรือพี่อยู่ไหน
เอาเรือจอดไว้ที่ท่าเอเชียทีค
ให้เลือกว่าเราอยากจะเป็นแฟนกับ
อุ๊ยทุกคนเลยได้ไหม
โอ้โห พีท อ่าสวัสดีครับผมผมอาซีนะครับ วันนี้มีอะไร วันนี้มีงานคอสเพย์นะครับผมที่ เอ็ม บี เค หรือมาบุญครองนะครับผมแน่นอนครับผมผมก็ไม่พลาดที่จะต้องไปอยู่แล้วครับผมวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเจอใครอีกหรือเปล่านะครับถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ คอสเพลเยอร์นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวไปกันเลยครับนี่ฮะรถผมก็พร้อมอยู่แล้วครับ ตอนนี้อยู่ตรงสุวินทวงศ์นะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในงานแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้มาคนเดียวนะครับไม่เจอคอสเพย์เลยนะครับ นี่ฮะน้องพีทน้องพีท พีท มาถึงนานยัง
อ๋อมาถึงนานแล้วค่ะมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
อ๋อเหรอมามาใครวันนี้
อ๋อมากับเพื่อน
เอามากับเพื่อนใช่ไหม เป็นไงบ้างหลังจากที่ลงคลิปไป
อ๋อเห็นทุกคนชอบกันก็มีความสุขมากค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
โอเคยินดีครับผมโอเคงั้นก็เดี๋ยวพี่ไปหาถ่ายสัมภาษณ์ไปเรื่อยแหละ
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอไว้เจอกัน
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ อ่าครับผมฮัลโหล test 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 โอเคเดี๋ยวมาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับวันนี้นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาสัมภาษณ์กัปตันแจ็คนะครับผมพี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อย
จะเป็นคดีเอมเบอร์ก็จบไปแล้วนะครับ
เขาบอกคดีเอมเบอร์จบไปแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับแจ็คสเปโร่นะครับ เรือพี่อยู่ไหน
เอ่อเอ่อถ้าพูดถึงเรือก็เอ่อ ก็ก็อยู่แถวๆนี้แหละ
มายังไงวันนี้
วันนี้ก็เอาเรือจอดไว้ที่ท่าเอเชียทีคแล้วก็นั่งรถมา
โอ้ลังรถด้วยนะนี่คือชอบแจ็คสเปโร่มานานหรือยัง
เอ่ออย่าเรียกว่าชอบเพราะว่าให้เรียกว่าฉีกเข้าเส้น
นี่คือแบบเขาเป็นแจ็คสเปโร่ในเวอร์ชันไทยเลยนะ
ก็จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกครับคือมีคนเคยบอกว่าเออหน้าเราคล้ายแล้วเราก็แบบเอา character เขามาหากินอยู่แล้ว เราก็เลยแบบอ่ะนานๆทีก็แต่งซะเลย
สุดยอดครับผมโชว์ท่าแจ็คสเปโร่ที่ผมดู โอเคพี่ขอบคุณมากที่งานสนุกครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ครับเราจะมาสัมภาษณ์แม่ค้าบ้างนะครับผม สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อหมูปิ้งค่ะ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาเปิดบูธครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อมาขายของใช่ไหม
ใช่
ขายดีไหม
ดีกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ
จริงเหรอโอ้นี่คอสมาได้นานยังครับ
คอสมาตั้งแต่ประมาณสี่ปีอะค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าชอบคอสเพลย์มากเลย
ก็ชอบนะแต่ว่าเราจะได้แบบสวยๆด้วย
แล้วมีแรงบันดาลใจในการมาคอสเพลย์จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นก็คือเพื่อนชวนมาคอสค่ะจากที่งานกีฬาสี แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกก็เลยต่อๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ
คอสเป็นตัวอะไรครับ
เป็นชุดแม่ชี
อ๋อจะถามอยู่ว่ามาจากโบสถ์ไหน
<laughs> โบสถ์แห่งความรัก
อ๋อเออพี่มีคำถามคำถามหนึ่งอยากถาม ถ้าเกิดว่าให้เลือกว่าเราอยากจะเป็นแฟนกับตัวละครในเกมหรือการ์ตูนอยากเป็นแฟนกับตัวไหน
อุ้ยยากมาก ถ้าบอกไปจะโดนบูลลี่หรือเปล่าว่าอยากเป็นแฟนกับคุโดชินิจิค่ะ
โอ้ เจอยากหน่อยต้องทำใจนะเจอยากกันหน่อยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ไม่มีคดีแน่นอนค่ะ ถ้าเอาความรักเขาช่วย
โอเคครับผมไงก็ที่งานสนุกครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะเจอน้องพีทอีกแล้วนะครับผมใครอยากให้ผมสัมภาษณ์น้องพีทบ้างพีทพีทเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์หน่อยเออไม่รู้เขาน้องเขาชื่ออะไรนะครับน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อพีซค่ะ
อ๋อชื่อน้องพีทนะครับน้องพีทอายุสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะอายุสิบเจ็ดค่ะ
โอเค
คุณนะคะคุณคุณไหมคะ
คอสเป็นตัวอะไร
วันนี้คอสเป็น Howl จาก Howl's Moving Castle นะคะ
ถ้าเราเป็นแฟนได้กับตัวละครในเกมหรือการ์ตูนอ่ะอยากเป็นแฟนกับตัวละครไหน
โอ้เลือกยากนะคะ แต่ว่าเราตอนนี้เราชอบเป็น VTuber ค่ะ ชื่อว่า Sonny Briscoe ค่ะ ชอบเขามากเลยค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวผมจะไปหารูปขึ้นมาให้ดูนะครับ
หลักนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคพีทโอเคผมมากไว้เจอกันงั้น
นะคะ เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายครับนี่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมสัมภาษณ์แต่ผู้หญิงนะครับวันนี้ผมมามาสัมภาษณ์ผู้ชายนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อปิ่นค่ะ
เอานี่ผู้ชายหรือผู้หญิงกัน
ผู้หญิงค่ะ
หล่อมากครับคิดว่าผู้ชายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออน้องใช่ที่พี่คุยกันในเฟซปะใช่ใช่ผมจำได้เลยเห็นหน้าหน้าคล้าย
ๆขอบคุณค่ะ
นี่คอสมาได้นานยังครับ
เพิ่งคอสมาสองเดือนค่ะ
ถ้าเกิดว่าให้เราเลือกอะอยากจะเป็นแฟนกับตัวละครในเกมหรืออยากจะเป็นแฟนกับตัวไหน
โอ้ยยากมาก
ชอบหลายตัวเลย
ชอบหลายตัว
โอเคนะครับเราคิดไม่ออกหลายตัวมากๆนะครับผม โอเคยังไงก็แถวเที่ยงงานสนุกครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับน้องชื่ออะไรครับผม
เจนค่ะ
ชื่อชิโชค่ะ
ชื่อมิวค่ะ
ชื่อมีนาค่ะ
ลินค่ะ
ชื่อมีนค่ะ แต่ว่าชื่อในวงการชื่อว่ามีนฟ็อกนะคะ
วันนี้คอสเป็นตัวอะไรครับ
คอสเป็นชาพเยฟจากเกมอัสเลนค่ะ
อันนี้คิตากาวะมารินนะคะ จาก My Dress Up Darling นะคะ
โซนิโกะค่ะ
เป็นน้องเรค่ะ เป็นจีนเมดค่ะ จาก Genshin Impact ค่ะ
เป็นตำรวจเหรอครับ
ใช่อาติเกิลอาติเกิล
ถ้าเกิดว่าให้เราเป็นแฟนกับตัวละครในเกม หรือตัวละครจากการ์ตูนอะอยากเป็นแฟนกับตัวละครไหน
เอ่อ ยากเลย
ทุกคนเลยได้ไหม
โอ้โห
โกโจคุงอันนี้คือสเปคเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่นุ่มนิ่มดีใจดีมากค่ะ
ไอเซนจากเรื่องบีชค่ะ
อินุมากิค่ะ น้องแซลมอนน่ารักมาก อยากเป็นแฟนกับลูลูชค่ะ จากโคกิอาร์ตค่ะ ชอบมาก
โอเคยังไงก็ขอที่งานสนุกครับผม
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันค่ะ